อำเภอ Sikhiu มีประชากรกว่า 120,000 คน และทำเลที่ตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกของจังหวัดนครราชสีมา พื้นที่ที่ถูกขนานนามว่า อุทยานธรณีโคราช หรือ โคราชจีโอพาร์ค ถ้ำเขาจันทน์งามและภาพเขียนสี แหล่งธรณีนิเวศวิทยาและวัฒนธรรม ในพื้นที่ป่าดิบแล้ง บริเวณตีนเขาลาดของเควสต้าเขายายเที่ยง บริเวณถ้ำอยู่ต่อเนื่องกับวัดเลิศสวัสดิ์หรือวัดเขาจันทน์งาม ภายในถ้ำมีภาพเขียนสีที่เป็นศิลปะถ้ำหินยุคใหม่ อายุ 3,000-4,000 ปี ที่แสดงถึงวิถีบรรพชนคนโคราชในสมัยนั้น
จุดเริ่มต้นวัดเขาจันงาม เมื่อปีพ.ศ. 2520 มีคณะสงฆ์ธุดงค์มาปักกลดและปฏิบัติธรรมบริเวณที่เป็นถ้ำและบริเวณถ้ำแห่งนี้มีภาพเขียนสียุคก่อนประวัติศาสตร์ 4,000 ปี อยู่คู่กับชุมชนของเรามาช้านาน ต่อมาปีพ.ศ. 2526 ชุมชนและพระสงฆ์ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานจากกรมศิลปากรอย่างถูกต้อง ปัจจุบันชุมชนดำเนินงานด้านการท่องเที่ยว ทั้งด้านประวัติศาสตร์ วัฒนธรรม ประเพณี และสิ่งแวดล้อมด้วยความสุขและความยั่งยืน
เราทราบกันอยู่ดีอยู่แล้วว่าที่วัดเนี่ยเป็นศูนย์กลาง แล้วก็ว่ามีชาวบ้านต้องเข้ามาขับเคลื่อนช่วยกันนะคะ และทีนี้ในส่วนของโรงเรียนก็เป็นผู้ที่ผลิตคนนะคะ ผู้ที่สร้างคน เด็กๆรุ่นหลังนะคะ ป้าๆเขาที่เป็นคนในชุมชนตรงนี้ที่เริ่มทำโคราชจีโอพาร์คนะคะ ก็ส่วนมากอายุเยอะแล้วนะคะ แล้วทีนี้ต้องปลูกฝังนักเรียนที่เป็นเด็กเยาวชนรุ่นหลังนะคะ เพื่อที่จะให้เขาเข้ามามีส่วนร่วมนะคะ แล้วก็รักท้องถิ่นของตนเองนะคะ ชุมชนบ้านวัดโรงเรียนสนับสนุนอย่างไรนะคะอาคารหลังนี้ก็คืออาคารพิพิธภัณฑ์ที่จำลองภาพเขียนสีดูหลังคานะคะ หลังคาจะออกแบบจำลองคล้ายๆกับเขาเควสต้านะคะ แล้วก็จะมีน้ำตกในส่วนของน้ำนะคะ ในส่วนของน้ำตรงนี้ก็คือเราจำลองเป็นลักษณะของลำตะคองนะคะ แล้วก็มีภาพเขียนสีนะคะ ที่อยู่ผนังบนหินทรายนะคะ จะมีผู้ที่เป็นโยมอุปถากอะค่ะนะคะ ของพระครูบวรศิลวัฒน์นะคะ ได้บริจาคเงินสร้างอาคารหลังนี้ แล้วก็มีกฟผ.ด้วยนะคะ การไฟฟ้าฝ่ายผลิตนะคะลำตะคองชลภาวัฒนา ก็มีการบริจาคนะคะ ก็คือเป็นการมีส่วนร่วมของบ้านวัดโรงเรียนนะคะ
การเดินทางมาที่แหล่งท่องเที่ยว มีรถโดยสารประจำทาง รถไฟลงที่สถานีรถไฟบ้านลาดบัวขาวหรือที่อำเภอ Sikhiu นะคะ และต่อด้วยวินมอเตอร์ไซค์เดินทางโดยรถยนต์ส่วนตัวก็สะดวกค่ะ มีป้ายบอกทางจากถนนมิตรภาพสายหลัก และสายรองถึงแหล่งท่องเที่ยวอย่างชัดเจนค่ะ มีจุดจอดรถยนต์บัส รถยนต์ทั่วไป มอเตอร์ไซค์อย่างเพียงพอ และมีป้ายจราจรในพื้นที่อย่างชัดเจน มีห้องสุขาชายหญิง คนพิการหรือทุพพลภาพ คนชรา พร้อมติดตั้งสัญญาณกริ่งฉุกเฉินที่และมีทางลาดสำหรับวีลแชร์และผู้สูงวัย มีอาคารบริการนักท่องเที่ยว อาคารนิทรรศการ จุดรับฝากของ จุดขายของฝาก ขายเครื่องดื่ม มีอสม รพสตในพื้นที่ ดูแลด้านการปฐมพยาบาลให้กับนักท่องเที่ยวในแหล่ง แล้วก็ส่งต่อโรงพยาบาล Sikhiu กรณีฉุกเฉินค่ะ มีถังขยะ แยกสีบริการและคัดแยกขยะ มีการนำไปใช้ประโยชน์ต่อ มีป้ายห้ามสูบบุหรี่ มีการรณรงค์ให้ห่างไกลยาเสพติดมาอย่างต่อเนื่องยาวนาน การจัดการด้านพลังงาน การใช้ไฟฟ้าในระบบ ร่วมกับโซลาร์เซลล์ มีส่วนการใช้น้ำประปาในพื้นที่ ใช้น้ำประปาภูเขา มีถังเก็บน้ำใช้ได้ทั้งปี ไม่เคยขาดแคลน สำหรับกิจกรรมในเส้นทางนะคะ นักท่องเที่ยวจะได้ฟินกับ Slow Food Welcome Drink Honey Green คลอโรฟิลจากธรรมชาติที่นำมาสร้างมูลค่าเพิ่มจากป่าดึกดำบรรพ์เรียนรู้การมัดย้อมผ้าสีดินจากหินศิลาแลงยุค 100,000 ปี ลายที่แสดงอัตลักษณ์มนุษย์ถ้ำซึ่งนักท่องเที่ยวสามารถนำกลับไปเป็นของที่ระลึกได้ด้วยค่ะ กิจกรรมเรียนรู้ภาพเขียนสียุคก่อนประวัติศาสตร์ 4,000 ปี ซึ่งมีความพิเศษเพราะเป็นพื้นที่มรดกโลกของยูเนสโก นอกจากนี้ในเส้นทางยังมีภาพแกะสลักนูนต่ำ จำลองพระนอน พระสังกัจจาย รอยพระพุทธบาทจำลอง พระพุทธเจ้าสี่พระองค์ แกะสลักไว้บนก้อนหินขนาดใหญ่ เพื่อให้อนุชนคนรุ่นหลังได้ศึกษาเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง ในพื้นที่ตราบนานเท่านาน การศึกษาเรียนรู้ด้านธรณีวิทยา เป็นพื้นที่ศึกษาเรียนรู้ส่องสัตว์ที่มีความหลากหลายในระบบนิเวศ ที่มีความอุดมสมบูรณ์ ค้นพบสัตว์ที่ใกล้จะสูญพันธุ์เช่น จิ้งเหลนเรียวโคราช งูเขียวตาโตเป็นต้น และยังจบด้วยกิจกรรมสปาสคูลนำสมุนไพรในพื้นที่มาผ่อนคลายให้กับนักท่องเที่ยวหลังจากเดินท่องเที่ยวในเส้นทางมาแล้ว ให้ได้รับความผ่อนคลาย นอกจากนี้นะคะ วัดเขาจันงาม ยังเป็นแหล่งท่องเที่ยวด้านประเพณี วัฒนธรรม เป็นพื้นที่อบรมโครงการคุณธรรมจริยธรรม ประจำจังหวัดนครราชสีมา
การท่องเที่ยวในพื้นที่วัดเขาจันงาม มีการจัดการร่วมกันของทุกภาคส่วนอย่างต่อเนื่องและที่สำคัญอย่างยิ่งที่นี่ใช้หลักบ้านวัดโรงเรียนสามประสานจนเกิดความสุขและความยั่งยืนของชุมชนขอเชิญชวนทุกท่านมาสัมผัสกับสิ่งที่มีอยู่จริง
ยังมีสิ่งต่างๆ ให้คุณได้ค้นหาอีกมากมาย ณ อำเภอ Sikhiu จังหวัดนครราชสีมา